วันนี้ก็จะพามาดูหน้างานนะครับ เป็นงานที่ลูกค้าติดตั้งแอร์เองนะครับ ทั้งสองเครื่องนะครับ ปรากฏว่านะครับหลังจากที่ติดตั้งไปนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ลูกค้าก็เติมน้ำยาไปนะครับ หกสิบ ปอนด์นะครับผม เป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ ซึ่งเติมไม่เพียงพอนะครับทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เติมน้ำยาเข้าไปนะครับ ลูกค้าไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะ ลูกค้าเป็นคนติดเองนะครับ วันนี้ช่างบอยก็เข้ามาตรวจเช็คนะครับ เข้ามาบริการให้ลูกค้านะครับผมก็ปรากฏว่านะครับ ช่างบอยก็ตรวจเช็คหารอยรั่วนะครับ ก็ไม่พบนะครับ ลูกค้าก็ถือว่าลูกค้าติดตั้งได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่งานไม่จบนะครับ ช่างบอยก็มาแก้ไขให้นะครับ แอร์ก็เย็นเรียบร้อยดีนะครับผม นี่ครับลักษณะหน้างานวันนี้ก็โอ้โหค่อนข้างจะร้อนนะครับผมนี่ครับเราก็ถ่ายเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ หลังจากเข้ามาตรวจเช็คนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาแอร์เข้าไปให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจก็สามารถเรียกช่างบอยได้นะครับ